สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเช็คกันดีกว่าว่าท่านผู้ชมได้รับสิทธิ์ในการเล่น ALPHATEST ครั้งที่ 2 หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย PUBG New State ประกาศรายชื่อคนที่ได้เล่นแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวพามาเช็คกันดีกว่าว่าเช็คยังไง อย่างแรกเลยคือเข้าไปที่ หน้าเว็บของ newstatepubg.com นะครับผมก็กดเข้าไปที่คำว่า second ALPHATEST นะครับ จากนั้นก็เอาอีเมลที่ท่านผู้ชมใช้ลงทะเบียนเนี่ยกรอกเข้าไปนะครับ อย่างผมก็ใช้ อะไร Gmail Apple Store นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Apple ID สิ พูดผิด ปึ๊บ ผมได้ครับผมนี่ ผมได้นะเมื่อกี้เอาจริงๆก็รู้ก่อนละเพราะว่าเมื่อกี้ไปเช็คใน Gmail มา แต่ว่ามาเช็คตรงนี้ก็คือแบบเรียบร้อยครับ ได้เล่นนะเดี๋ยวกดลองดู how to download ดิ เป็นไง มีอะไรครับ อ๋อ ALPHATEST นะครับ จะ เอาวันนี้วันที่ 27เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้วันที่ 27 วันนี้วันที่ 26 แต่เปิดวันที่ 27 นะครับ แต่ผมยังโหลดไม่ได้นะตอนนี้คือมันยังบั๊กอะไรอยู่ น่าจะต้องแบบรอพรุ่งนี้เลยนะ โหลดพร้อมกันหรือเปล่า เขาไม่มีโหลดล่วงหน้าเหรอ คือมันก็มีโหลดล่วงหน้าแหละ อ๋อ นี่ไง you can download the ALPHATEST now นะ แล้วก็ pre download ALPHATEST will not อ๋อ อันนี้เขาบอกเฉยว่าถ้าโหลดมาแล้วเนี่ยก็ยังเข้าไม่ได้นะ เพราะว่า ตัวเกมจะเปิดให้เล่นวันที่ 27 นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะ แต่ผมยังโหลดไม่ได้อะดิ เดี๋ยวดูก่อน install test flight นะครับ open tester tap view in test flight to run test flight tap accept start แต่เนี้ยคือผมลองกดแล้วมันยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมพามาดู
นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะว่า มันยังโหลดไม่ได้นะครับ คือตอนนี้ผมยังโหลดไม่ได้ แต่ว่าที่คลิปนี้ลงไปเนี่ยอาจจะลงได้ละ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ยังโหลดไม่ได้นะ มันยังแบบว่าขึ้น อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเนี่ย view in test flight วึบ ปาบนะครับ ไม่ได้นะ ยังเป็นแบบ โหลดแอปไม่ได้นะครับ แต่ผมได้เล่นแล้วล่ะ แต่ผมกลัวว่าจะเข้าไปเล่นไม่ทันแบบหมายถึงเซิร์ฟเต็มอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ <laughs> มีปัญหานะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยในเพจนะครับ ว่ามีใครมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ใครอ๋อนี่ไง ประกาศค่ะขณะนี้ทีมงานพบปัญหาเกี่ยวกับตัวเกมเวอร์ชัน iOS ที่ไม่สามารถดาวน์โหลดจาก TestFlight ได้ อ่ะโอเค โอเค โอเค คลิปนี้ลงไปผมน่าจะได้เล่นแล้วล่ะ น่าจะได้โหลดแล้วนะครับ โอเค แต่ Android เนี่ยโหลดได้แล้วนะ โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็ นั่นแหละครับ เสียใจด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะได้เล่นทุกคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ มันมีคนที่ไม่ได้เล่นปะวะ <laughs> งงมาก คือเดี๋ยวผมเช็คก่อน ไม่มีใครพูดเลยเหรอ ดูทรงแล้วน่าจะได้เล่นทุกคนจริงๆนะ ใครที่ลงทะเบียนไปนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่วิธีเช็คเนี่ยบอกไปแล้วนะว่าเช็คยังไงนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ อ๋อ ใน Android นี่โหลดใน Google Play เลย แต่ว่า iPhone นี่ต้อง View in Test Flight อย่างเดียวเนาะ โอเคครับ ก็น่าจะ ผมน่าจะโล่งอกแล้ว เพราะว่ามันเป็นบั๊กครับ ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะ โอเค ผมคิดว่าผมเป็นคนเดียว ตกใจหมดเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนละกันนะครับผมนะ ขอให้เล่นเกม PUBG New State Version ALPHATEST ครั้งที่ 2 อย่างสนุกสนานนะ วันนี้ลาไปก่อน See you again goodbye จ้า